แต่ว่าไปช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยออกมากันเลยนะ นั่นก็ไม่รู้เหมือน ถ้าครูคนมาจากไหนนี่
ครู skill แล้วเอา skill ครูไปกินลูกไฟ
แค่ผมดูแค่นี้ก็จบไหม
เนี่ยแหละครูมีแค่ skill เวล1เอง
โหครูเดี๋ยวจะ skill ผม แฟน
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ skill เว้ยนี่มันเวทมนต์
ใช้ได้เหมือนกันแหละครู เอาลูกทีบผมไม่กิน
เฮ้ยครูหลบทันอ่ะนะนักเรียนโอเคเดี๋ยวครูมีเด็กใหม่มาแนะนำด้วย
โอเคได้เลยครับคุณครู
โอเคเด็กใหม่มากันได้แล้ว
เอานั่นมันกันกับอะไรนะนโยบาย
นั่นแหละแต่มาถึงครูจะให้จับคู่สู้กันเลยโอเค1 2 3ฆ่ากันได้
โอ้แล้วปุ๊บไปฆ่ากันเลยเหรอมึงเจอกูกระสุนสไน กูหลบแล้วว่าแต่ทำไมกระสุนมันกลายเป็นไฟวะเนี่ย มันเป็นสิ่งที่พัฒนามันต้องพัฒนากันหน่อย และไอ้การดามี skill อะไร
นโยบายหลบไปหน่อย
จัดไปเพื่อนฆ่ามันเลย เอ้ยมึงจะทำไรอะ
กันมีด
เฮ้ยมึงเสกมีดได้เหรอ
กูเสกมีดได้เอามีดกูไปกิน
ฟัน
เอ้ามันไปไหนแล้วนั่นนะ
ล็อก
เฮ้ยมึงเล่นแบบนี้เลยเหรอ
ก็เออดิเอาอย่างนี้เสร็จกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้ามศพกูไปก่อน มาดิสองลุมหนึ่งเลยนะเว้ย ไม่ได้ละวับ เฮ้ยมาอยู่ที่ทะเลทรายได้ไงช่วยไม่ได้เนี่ย skill กูมันเป็น skill สองโอเคงั้นไม่ต้องพูดมากเอารีบกิน ระเบิด บาเรีย เป็นไงล่ะไม่โดนกู เฮ้ยน่าเบื่อว่ะเปลี่ยน map ดีกว่า ว้าว เฮ้ยมึงเอากูมาอยู่ในป่าเหรอ ก็เออดี โอ้โห เฮ้ยว่าแต่ทีนี้แล้วกูจะเอาชนะมึงไงเนี่ย ไม่ต้องพูดมากเปรี้ยง เอานี่กูวิ่งชนทีเดียวตายกันหมดเลยเหรอเอานี่กูวิ่งชนรอบเดียวไม่ตายกันหมดเลยเหรอโอ้ยเนาะกาก